ลูกค้าอยู่ชุมพรเหรอ
ใช่ผมอยู่ชุมพรครับอยู่
อยู่อยู่อำเภออะไรฮะ
อยู่ปะทิวคือคืองี้มันมีชุดหนึ่งอ่ะที่ว่าเขาไลน์ไปถามเฮียต้อยที่เฮียต้อยบอกเจ็ดหมื่นเท่าไหร่นะ
ครับ ครับ เจ็ดหมื่นห้าชุดนี้กำลังขายดีฮะกำลังขายดี
อ่าชุดนั้นอ่ะ ครับครับสี่
อ่าสี่คูณสี่
ใช่ใช่แต่ว่าเราเอาลำโพงแค่สองคูณสองไปก่อน
อ่าแล้ววันหลังวันหลังลูกค้าเพิ่มเป็นสี่คูณสี่ได้เลย
ใช่เราซื้อได้เลยเราซื้อได้เลยเพิ่มเพิ่มเพิ่มแต่ดอกเพิ่มแต่ลำโพง
อ่าเพราะว่า ใช่ใช่ เดี๋ยวต้อยเผื่อไปแล้วเพราะว่าไอ้
นะครับ
power ตัวล่างมันจะเป็น เอ็กซ์ แปด พันแปดร้อยวัตต์
ครับโอ้ใหญ่มากแล้วนะ
เพราะว่าที่มาไอ้ที่มาขับกลางเสียงกลางตู้แฝนเนี่ยเฮียต้อยใช้ตัวสามหกพันสองร้อยวัตต์
ครับผมอ่าฮะ
ก็เผื่อเพราะว่าที่ที่ใช้ตัวนี้เพราะว่าเพราะว่าเสียงกลางเนี่ยมันมันเป็นโครงหล่อ
สิบห้านิ้วป่ะ
ไม่สิบสองนิ้วฮะสิบสอง
อ๋อสิบสอง
แล้วก็แหลมแม่เหล็กก็ใหญ่มี network
ไอตัวคอร์สกับตัวปีไม่ต้องพูดถึงเพราะมันเป็นคอร์สอยู่แล้วเออ
ได้ได้ ถ้ามันเป็นข้อสามทางไอ้ชุดนี้ก็จะมี mix มี mix กี่ช่อง มี mix สามหกมี
อ๋อมี mixer อีกตัวหนึ่งอืม
mix ตัวตัวนี้เขาเรียก mix แปดช่องนะ
อ่าโอเคไอ้ที่มันอยู่ในชุดนั่นแหละที่มันตั้งเกินอยู่นั่นนะฮะอ่า
หลัก อ่ามันอยู่ในชุดเลย ใช่ใช่มันอยู่ในชุดเลย
ครับผมครับผม
แต่สายนี่สายเอาเพิ่มไหมสายเพราะอยู่ในชุดมันแค่สองเมตรเองนะ
ผมผมสอบถามนิดนึงลำโพงสมมติว่าผมมีเวทีเล็กๆอ่ะถ้าหกเมตรอ่ะตั้งซ้ายตั้งขวาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับสี่เส้น
อ่าแต่ว่าไอ้ตัวแอมอ่ะเราคงไม่ได้ไปตั้ง เครื่องปรุงอ่ะคงไม่ได้ไปตั้งหน้าเวทีตรงกลางเหมือนกับที่เขาเล่นคอนเสิร์ตอ่ะนะคงตั้งอยู่ข้างๆเวทีแหละ
อ่าอ่า อ่าก็ตั้งชิดชิดข้างในข้างหนึ่ง
อ่าข้างใดข้างหนึ่งสมมติที่ผมเคยคิดว่าข้างหนึ่งสมมติเอาสายแค่สี่เมตรพอ
อ่าฮะเผื่อ
อีกฝั่งหนึ่งก็สายสักสิบเมตรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เผื่อไปห้าเมตรก็ได้เนี่ยเพราะว่าเผื่อที่เผื่อหย่อนหย่อนเอาห้าดีกว่า
อ๋อห้าโอเค พอดีเมื่อวานนี้ก็คุยกับน้องที่เขาทำเครื่องเสียงคนหนึ่งเขาบอกสายลำโพงเขาใช้สองจุดห้าเขาว่างั้นอ่ะมันไม่จำเป็นใช่ไหม
อ๋อต้องไอ้ตัวนี้ต้องใช้ใหญ่ฮะตัวนี้ต้องใช้สองจุดห้า
อ๋อสองจุดห้าอยู่แล้วนะไม่ใช่หนึ่งจุดห้าอืม
เพราะว่าเพราะว่า เพราะเพราะว่ามันแรงเพราะว่ามันแรงแล้วก็มันเป็นโครงหล่อด้วยจะไม่มีมันจะไม่มีฝาปิดนะแหลกอ่ะ
อ๋อครับ อ่าครับอ๋อ
จะไม่มีฝาปิดถ้าเกิดลูกค้าจะเอาฝาปิดเนี่ยก็มันจะเป็นตัวตัวที่ทำส่งพวกพวกรถแห่แล้วก็โรงแรมมันจะเพิ่ม
อ๋อ
จะเพิ่มฝาปิดไปเดี๋ยวเฮียต้อยจะถ่ายให้ดูเพราะว่าฝาปิดตัวนี้มันแข็งแรงเพิ่มไปอีก สามพันห้า
ก็ไม่กี่ตังค์นะ
สามพันห้า ไม่แพงนะสามพันห้า
อ๋อครับครับ
น่าจะแนะแนะนำนะแต่แต่ลูกค้าต้องตัดสินใจเองนะ แนะแนะนำแนะนำ
เพราะว่า <clears throat> เพราะว่าผมเคยเห็นแล้วเคยเห็นคลิปมาฝาปิดเห็นปิดด้านหน้า
ใช่ใช่ใช่ถ้าตัวนี้ก็
ผมเคยเห็นคลิปอยู่
ถ้าแนะนำแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นตัวนี้
เพราะว่าผมผมก็เป็นแฟนคลับดูตลอดฮะ
แล้วขอบคุณครับ
ดูโอ้ยดูวนอยู่นั่นแหละ
แนะนำก็แล้วแต่ลูกค้าเองนะฮะแล้วแล้วแต่ลูกค้าต้องตัดสินใจเองฝุ่นจะได้ไม่เข้าอะไรพวกนี้ป้องกันดีฮะ
แต่พูดถึงมันก็ปิดด้านหน้าแต่ด้านหลังก็ต้องเปิดอยู่ดี
ก็ไม่เป็นไรเวลาใช้งานเราก็เปิดเวลาเราไม่ใช้งานเราก็ไปปิดเปิดปิดได้เหมือนกันข้างหน้าข้างหลังฝาเหมือนกัน
อ๋อปิดอ๋อปิดทั้งหน้าทั้งหลังเลยเหรอ
อ่าเปิดได้ได้หมดเลยปิดหน้าปิดหลังด้วย
อ๋อ เวลาปิดนี่ปิดหมดเลยอืม
ปิดหมดเลยเวลาไม่ใช้เรา
อ๋อถ้าปิดหมดเลยเนี่ยเราต้องชักปลั๊กออกเลย
อ่าชัก
เอาต้องชักเฉพาะสายลำโพงออก
อ่าชักเฉพาะหัว speakon ท่านนั้นเอง
อ่าสเปคคอนสี่หัวก็ปิดได้แล้วอืม
ไม่ไม่ยาก ไม่ ไม่ไม่ยากไม่ยากอ่าเจ็ดเจ็ดหมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้าเจ็ดหมื่นหกเจ็ดหมื่นเจ็ดเจ็ดหมื่นแปด เจ็ดหมื่นแปดเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเก้าอะไรประมาณนั้นแหละ
อ่าเจ็ดแปดห้า ครับแล้วแล้วแล้วค่าส่งค่าอ๋อโอเคถ้าโอเคแล้วเดี๋ยวเฮียจะ บอกตัวเลขมาเลยใช่ไหม
ได้ได้ใช่แล้วก็บวกค่าสายไป
เดี๋ยวกันนะสายสิบเมตรสายสิบไอ้สายสิบเมตรนะสิบเมตร
อ่า ครับ สายสิบเมตรสองเส้น
สิบเมตรนี่มันจากสองบวกบวกบวกแปด
อ่าแต่เสียตังค์แค่แปดเมตรเองนะเสียตังค์
แปดเมตรนี่คูณเท่าไหร่ฮะ
ก็แปดแปดเมตรก็สองเส้นไงแปดเมตรสองเส้นแล้วก็ห้าเมตรสองเส้น
ไม่ใช่แปดเมตรคูณเมตรละเท่าไหร่ฮะไอ้ที่เพิ่มเนี่ย
เมตรละห้าสิบบาทฮะลูกค้าสายไม่แพงสายไม่แพง
ห้าสิบ แปดห้าก็คือสี่ร้อย
ใช่ครับสายไม่แพงหรอก
สี่ร้อยแล้วแล้วเดิมไอ้สองเมตรแรกมันเท่าไหร่อยู่อะ
ก็สองไอ้
อ๋อก็คือไม่ต้องพูดถึงเพิ่มสี่ร้อยเอง
ไม่ต้องพูดถึงไม่ไม่ต้องพูดถึงลูกค้าได้สายสิบได้สายสิบเมตรแต่เสียตังค์แค่แปดเมตร
สี่ร้อยสองเส้นก็เป็นแปดร้อยเนาะ
ครับครับได้ใช่
แปดร้อยแล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้อันนึงที่เป็นห้าเมตรอะมันก็เพิ่มสามเมตรนะ
ห้าเมตรเสียตังค์เสียตังค์แค่สามเมตรเอง
สามเมตรก็สามห้าสิบห้าร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ สามสามร้อย
ก็คือ ก็คือสามร้อย
ห้าสามร้อย
บวกเจ็ดหมื่นห้า
น่ะ
นี่ไม่มีเมียรู้ได้แล้วเนี่ย
อะไรนะ
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอดีผมผมอุตส่าห์คุยตั้งต้นสัปดาห์ตั้งสัปดาห์แล้วนะเพราะแฟนผมไปกรุงเทพสิบวันไงตอนนี้คุยไปคุยมานี่มาสวยของมาเจอแฟนพอดีเลย
อ๋อ ละ อ๋อดีดีก็ความสุขเราซื้อไปเถอะ
ขากับเพิ่มตัวตัวล็อกต่อตู้ใช่ไหม
อ๋อไอ้ไอ้ถ้าเกิดซ้อนไปเนี่ยมันจะเป็นน็อต มันก็จะเป็นน็อตจะจะจะมีให้ไปเลยฮะจะเป็นน็อต
เออมันเป็นน็อตผมเห็นแล้วน็อตที่ว่าที่เหวี่ยงไปแล้วยิงสกรูแต่ตัวขาที่มันลอยมันเป็นอะไรอะเป็นขาอีกตัวนึงอีก
ใช่ยิงไปแล้วแล้วก็ขันตะปู เป็นขาต่อต่อไปต่อกันไปต่อไปต่อกันไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่อ่าต่อเรื่อยนั้นเห็นเป็นเพจเป็นเพจเหล็ก
ต่อเรื่อยๆอ่ะ ใช่ใช่จะเป็น
แต่ตัวล่างสุดอะที่มันยืนอยู่บนกล่องแต่ว่าผมเห็นเป็นขาตั้ง
อ๋อไอ้ไอ้ตัวนั้นเฮียต้อยมีตัวเดียวแต่เฮียต้อยมีตัวเดียว
โดขึ้นมา อ๋อตั้งไว้ตั้งโชว์
เอาไว้ตั้งเฉยๆอ่ะ
อ๋อไอ้งั้นไอ้เพจเหล็กตัวนั้นมันก็เพิ่มแค่อ๋อมีข้างหลังด้วยดิหน้ากับหลัง
ไม่ไม่มันมีมันมีอัน ใช่ใช่ใช่มีอันเดียว
มันมันหน้ากับหลังถ้าชุดหนึ่งมันเท่าไหร่อะหน้าหน้าสองตัวหลังสองตัว
เป็นเป็นยังไงฮะอะไรหน้าสองตัวหลัง
ไม่ถึงไอ้เพจเหล็กที่เอาไว้แขวนอะที่เอาไว้ล็อกอะ ที่เหวี่ยงแล้วยิงตะปู
เพจ อ๋อเนี่ยแหละมันจะจะจะมีหน้าหลังข้างหลังมันจะเป็นจะตั้งได้ฮะจะมีหลายๆรูตั้งได้อย่างเงี้ย
อ่าใช่ฮะเหล็กตัวนี้มันมีมาให้ไหมอะสองอันเนี้ย
เราเราล็อกได้อ่า มีมีให้มีให้ไปหมดฮะ
อ๋อโอเคงั้นผมเอาตู้ต่อกันได้ในกรณีถ้าวางเป็นกองเดียวอะ
มีมีให้หมด ใช่ใช่ใช่ตู้ต่อกันเลยนะใช่ใช่ใช่มีให้ไปหมด
ผมก็ต้องเพิ่มเหล็กแค่สี่แผ่น
ไม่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 ต้องเลยไม่ต้องคือลูกค้าไปถึงก็ไปป๊อกยิงยิงน็อตยิงน็อต
อ่าอ่าจะต่อเทิร์นก็ขันขันน็อตอย่างเดียว
อ่า ใช่ใช่ขันน็อตอย่างเดียวไปต่อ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 เลย
ครับเดี๋ยวเฮียสรุปตัวเลขแล้วผมต้องโอนเงินก่อนกี่ตังค์เอ้ยแล้วกี่วันมาถึงอะ
เอเดี๋ยวไอ้ชุดนี้เอ่อไปเข้าไปส่งเองหรือขนส่งใครไป
รอรอรวมสายก่อนค่ะ
ไปชุมพรนะ
อ่าปะทิวประมาณสี่ร้อยแปดสิบโล
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตามเด็กก่อนฮะ
ต้องดูแผนที่ก่อนว่ามันมีใครไปได้ด้วยบ้างอะค่ะ
อ๋อได้ได้ได้ก็สองสามวันประมาณ
เฮียรถเฮียหรือรถขนส่งนะ
ก็ไอ้เท่าที่ถามถามเด็กดูว่าจะเป็นรถของบริจะเป็นรถทีมงานบริษัทเองเออลูกค้าสะดวกโอนค่าขนส่งมาอย่างเดียวก็ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมโอนเผื่อก็ได้ไม่เป็นไรหรอกโอนไปเลย
ใช่ไม่เป็นไรก็ได้ก็ก็แล้วแต่
สักหมื่นหนึ่ง
ก็ได้ได้ทั้งหมื่นหมื่นสองหมื่นก็แล้วแต่เราคนคนบ้านเดียวกันอยู่แล้ว
บอกเมียว่าสสองหมื่นแล้วแหละ
เออ เขาไม่เชื่อหรอก
แต่บินไม่ไรเฮียมาเลยเพราะว่าแฟนผมเขาไม่ซอกแซกผมแต่ว่าเพียงแต่เขาจะถามก็บอกเขางั้นแหละ
เฮ้ยเขาไม่เชื่อหรอกตรงไปตรงมาดี
เออไม่ใช่แต่ว่าเขาไม่มาอุ้ยขอดูบินเขาไม่ทำถึงขั้นนั้นหรอก
ลาลาลาใช่ใช่
เพราะ
น้อย ลืมจังเลยที่เราเออเออเป็นคนสนใจ แต่ไม่ไหวก็ว่ากวนหมดใจจริงน้องแต่เราเป็นแม่หางน้อยปบ่ได้ซอยดาคอก็เลยอกหักสิน้องบอกลาไม่ใจโอ้ในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจะกล้าแต่ปลงสงสารตัวเองที่มาจนได้กาใจแต่แต่บ่จริงบ่จริงเอ้าและแต่ว่าน้องบ่รักอยากถูกคมเหงเพราะเป็นแม่ห้างและที่บ่จริงบ่จังบ่แดนบ่
So, so you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel rain? A smile from a veil. Do you think you can tell? And did they get you to trade your heroes for ghosts? Hot at you for trees, hot air for a cool breeze, cold comfort for change. And if you exchange a walk-on part in the war for a leader role in a cage.